แล้วว่าเดี๋ยวเราจะให้แม่หนิงนะคะ
นี่ฮะพ่อลูกกำลังไลฟ์สดกันนะครับตอนนี้โอ้โห
แต่ว่า พรุ่งนี้ต้องรีบไปอัด
FC ก็คำถามเยอะมาก
ก็เลย เป็นน่าจะเป็นคืนพรุ่งนี้นะจะได้ไปกินหมูกระทะกันถูกไหมฮะ
ว่าอัดเพลงเสร็จแล้วก็
ไปกินได้เลย
ฉลองไปเลย
โอเคนะฝากลูกด้วยนะ <laughs> โอเคสงสารน้องแบงค์ต้องวิ่งไปร้องเพลงก่อนใช่ครับเนี่ยฮะน้องแบงค์
จ้ะ
เรียกทุ่มสุดตัวมาก
ตอนนี้คนดู 1,200 คนโอ้โห ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกการติดตาม
โอเค
ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อ่า
รวยๆนะคะ
อ่า
เนี่ยมีเซอร์ไพรส์จากครูเอครูเอเอาเครื่องประดับมาซื้อให้น้องเนี่ย ได้ทั้งหมดเลย
อันนี้ใช่ไหม
นู่นในกล่องนู่นกล่อง
อ๋อมาดูซิแล้วอันนี้น่าจะเป็นรองเท้า
ครูเอเซอร์ไพรส์น้อง
จริงเหรอ ว้าว โอ้โห เซ็ตใหญ่มาก นี่ อันนี้เลขอะไรฮะลูก ตอนนี้หนูเลขอะไรตอนนี้ ผีเสื้อผีเสื้อหรือแมงกะบี้ พี่ถือเลขแมงกะบี้
บรรยากาศไลฟ์สดนะฮะ
โอ้โห
บรรยากาศไลฟ์สดของน้องฮักแพงนะครับวันนี้คุณพ่อมาร่วมไลฟ์ด้วยนะครับถ้าคุณพ่อไม่อยู่พี่อ้อยก็จะไลฟ์ด้วยนะฮะ
อะไรหรอ เอาแต่งต่อลูก
ทาปากทาปาก
ต้องไปร้องก่อนใช่ไหม เต็มที่มาก
พี่แบงก์ก็ต้องเร่งรีบนะฮะ
อีกหนึ่งเพลงได้อยู่
ลองเสร็จแล้วก็ลงมาใช่ไหม
ใช่ครับ ร้องติดได้อยู่บนเวที
แล้วก็ขึ้นสาวแต่ต่อเพลงหนึ่งแล้วก็ค่อยมานี่
อ๋อ
เพลงจบ อ๋อต้องมีนี่นะ ขอบคุณ
ขอบคุณครูเอมากๆเลยนะคะครู่เอเป็นคนที่ดูแลหนูกับ
นี ตั้งแต่แรกเลยเนาะ
แม่ค่ะ
คนดู 1,300 คน เยอะนะเยอะ
ครับสมัครทางเพจได้เลยครับ นะสมัครทางเพจได้เลยครับ ซ้อมไว้ลูกเดี๋ยวเราจะขโมยเพลงคุณไปใช้ ลำเพลิน
ของเราต้องเป็น
ลำเพลินลำเพลินโชว์สาวน้อยลำเพลินโชว์
จังหวะประมาณนี้เพลงประมาณนี้เลย
โอเค เดี๋ยวหน่อยต้องมีช่วง ต้องมีใช่ครับ เดี๋ยว คือ ผมกับซอ กับพี่ออสคุยกันแล้วว่า อยากให้น้องได้เรียนรู้บริบทของหมอลำจริง ๆ ก่อน เราคงไม่แบบยกมาตั้งแล้วก็ทำมาทุกอย่างแบบแค่ขึ้นโชว์ไม่ได้ครับ เดี๋ยวน้องไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะเผื่อแบบไม่รู้อ่ะมันต้องเรียนรู้ตั้งแต่แรกก่อนนะนี่ก็ถือว่าข้าม step คนอื่นแล้วนะ
น่าใช่
มีช่างแต่งหน้าให้ถูกไหมฮะปกติหมอลำอะครับต้องฝึกแต่งเองด้วยนะครับ
ใช่
นะโอเค รับคนขับรถไหมรับครับมาเลย รับตลกเฮ้ย ตลกใช่ยังขาดตลก
สมัครตลก
ตลกไม่มีเลยฮะรีบสมัครมาเลยครับ ตลก สมัครนางเอกได้ไหม นางเอกก็ยัง
สมัครนางเอกได้ไหมคะ
นางเอกก็ยังขาดอยู่ <laughs> อ่า ถามว่าขาดว่าขาด ว่าอะไรขาดเอาเพิ่ม อ่า
นี่นะก็พ่อหน่อยมานะครับก็จะบรรยากาศจะอบอุ่นมากๆเลยนะครับ คุณแม่ เป็นไงบ้างวันนี้พ่อมา
ปลื้มใจสุดๆค่ะพ่อมาคุมเอง
พ่อมาคุมเองเลย
ค่ะ
เป็นไงพ่อหน่อยเป็นไงบ้าง
กำลังขับรถตอนนี้
ดีค่ะ
อ๋อดีอย่างเดียวเลย
รถที่จะมาร่วมวิ่งด้วย
ดี มันบอกไม่ถูกค่ะ เพราะว่าพ่อเขาก็ดีจริงๆค่ะ
อ๋อ
อธิบายไม่ถูกนะคะมันอธิบายยากค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าพ่อเพิ่นก็ดีอยู่ค่ะตาม ลูกสาวค่ะคอยคุมงานคุมอย่างซอยลูกสาวอยู่ค่ะ
โอเค
เป็นกำลังใจให้ลูกสาวนะคะ
เออ
เรามาลุ้นกันนะว่าวันนี้น้องจะทำส่งไหน
อ้าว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 
ตื่นแต่เช้าเข้าใจได้ <laughs> อ่ะ ใช่เสียงน้องมีเอกลักษณ์ถูกครับ โอ้ย FC เกาหลีเต้าซาลาเปา
เอ็นดูซาลาเปาในเด้อจ้า
เคยกินกิมจิไหมลูก
ขนมจีบ
ไม่กิมจิ กิมจิกิมจิ
ใช่
ไม่เคยใช่ไหม
โชว์สเต็ปแดนเซอร์หน่อยสิ
เออ เต้นเป็นด้วย
ไม่ถ้าหนูไปอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์หนู จะร้องด้วยแล้วก็เป็นแดนเซอร์ด้วยค่ะ
ใช่ไหมต้องมีหนึ่งเพลงนะ
ใช่ค่ะ
มีไหมเออสักเพลงหนึ่งลูก
แต่ว่าฝากติดตามหน่อยนะคะสาวน้อย
เป็น เออ มันมีแบบเซตแบบเซตตัวเอกมาเต้นยังไงเนาะตัวพระเอก เออ อ๋อมีอยู่แล้วครับทั้งฮักแพงโตเกียวแล้วพี่อุ๋งอิงมีเพลงรออยู่แล้วตอนนี้ เดี๋ยวรอ บอสก่อนครับ จ้า ตกใจมาก
แม่นมก็กำลังเตรียม
ได้
เย็บให้ลูก เย็บชุดให้ลูกเหรอ
เย็บอีกแล้วค่ะ เพราะว่าชุดตัดแล้วไม่ได้ลองก็ต้องมาเย็บสดๆช่วงไหล่ช่วงอก ช่วงไหล่ช่วงอกวันนี้มาในชมพูหวานๆราตรีแบบแอนอรดี ดูนะคะเป็นสม็อกแบบดูแล้วทันสมัย
ชุดนี้เลย
เกียรติสาเกต ร้อยเอ็ดตัดมาจากร้อยเอ็ด เดี๋ยวให้ดูว่าจะเป็นลุคไหนวันนี้เป็นหวานๆบ้าง feel หวานๆบ้าง อาจจะเป็นแบบ feel นักร้อง อาจจะดูแบบ feel นักร้อง สั้นๆเยอะแล้วหรือแบบว่า เป็นสไตล์นักร้องแบบเปรี้ยวๆเยอะเอา วันนี้ให้ลูกๆเราให้ลูกเราใส่หวานๆบ้างนะ หวานๆบ้าง ว่าสีชมพูนางก็ชอบชมพูอยู่แล้ว
เป็นจ้ากินเป็นแต่ไม่ต้องผักเสี้ยนใช่มันคล้ายกัน
เป็นในลาไปเรียกว่าเล่นเลย
อ๋ออีน่าเคยเต้นอยู่แล้วโอเค
ไอ้เป็นอะไรไอ้
คุณแม่น้องตัวโน้ตสวัสดีครับอ่ะ ที่หนองแวงนะฮะเฮียมาเล่นกับลูกสาวลูก ใช่ก็จะมาเล่นบ่อยๆครับรถเดี๋ยวเราต้อง
ในด้านข้างนะก็จะเป็นทีมคอสตูมก็กำลังขมักเขม้นในการเก็บขนแล้วก็เก็บขนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกๆวันเลยนะฮะนี่น้องมานะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้กันนะครับนี่คือเบื้องหลังการไลฟ์สดนะครับระหว่างพ่อลูกเฮียหน่อยกับลูกฮักแพงนะครับบรรยากาศอบอุ่นมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีหวังว่าในโอกาสหน้านะครับก็จะได้รับการเขาเรียกว่าอะไรได้รับนะครับแรงสนับสนุนกับ FC แล้วก็พ่อๆแม่ๆเยอะมากขึ้นนะครับขอบคุณทุกกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะครับสวัสดีครับ